อ่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับ คือนอกเหนือจากนายกรัฐมนตรีบอกนะครับเมื่อสักครู่นี้ว่าจริงๆแล้วตัวเลขการท่องเที่ยวของเราเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบนะฮะเช่นเดียวกับคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดตัวเลขออกมาเลยฮะบอกใช่ตามนั้นเลยฮะพอไปดูตัวเลขเนี่ยในช่วงนี้เติบโตขึ้นด้วยซ้ำโตกว่าปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เขายกเลิกไปเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เขายังไม่เคยมาประเทศไทยแล้วพอไปเจอข่าวปลอมเขาก็อาจจะหวั่นๆนิดหน่อยก็ต้องไปทำเข้าใจทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับแต่ว่าคุณสรวงศ์ยืนยันฮะมันไม่มีหรอกนะประเภทจะมาเที่ยวไทยแล้วโดนหลอกยังไม่เคยมีเลยนะไอ้เคสที่เป็นข่าวเนี่ยเขาไม่ได้มาเที่ยวถูกไหมแต่คนที่จะมาเที่ยวเนี่ยไม่เคยมีใครโดนหลอกโดยคุณสรวงศ์เทียนทองยืนยันหลังจากประชุมร่วมนายกวันนี้เชื่อมั่นนะครับได้เลยว่าการมาเที่ยวเมืองไทยนั้นปลอดภัยโดยเราพยายามเน้นไปที่ตลาดจีนและสำนักงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทั้งหมดในประเทศจีนขณะนี้ก็ช่วยกันทำงานอย่างหนักตัวเลขที่ถูกยกเลิกไปเนี่ยมาจากกลุ่มแค่เขาที่เขายังไม่เคยมาเที่ยวไทยนะฮะและเป็นการท่องเที่ยวจากเมืองรองของประเทศจีนเป็นหลัก ส่วนยอดจองของนักท่องเที่ยวที่เคยมาอยู่แล้วก็ยังมียอดจองเหมือนเดิมไม่ว่าจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนครอบครัวหรือมาเองก็ยังไม่ถูกยกเลิกคุณสรวงศ์บอกถ้าดูตัวเลขจากการรายงานล่าสุด สิบห้าถึงสิบหก มกราคมที่ผ่านมาก็ยังมากันวันละ สองหมื่น กว่าคนนะฮะ จากค่าเฉลี่ยปกติที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนก็ไม่ได้ลดลงที่นายกเรียกประชุมวันนี้เนี่ยท่านอาจจะกลัวว่าสถานการณ์จะบานปลายและสร้างผลกระทบ ส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวเองเนี่ยติดตามตัวเลขโดยตลอดพบว่าภาพรวมนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศนะทั้งหมดเลยปีนี้สูงกว่าปีที่แล้วเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าดู หนึ่งถึงสิบหก มกราคมที่ผ่านมาก็ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนแล้วด้วยกันเมื่อถามว่าหากกู้ความมั่นใจช่วงตรุษจีนนี้ได้เนี่ยจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ตามเป้าไหม คุณสรวงศ์บอกว่าจริงๆแล้วเราพยายามเน้น ตั้งแต่ก่อนตรุษจีนอยู่แล้วฮะพยายามประสานไปยังสถานทูตจีนเน้นย้ำว่าแต่ละเหตุการณ์เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราตำรวจท่องเที่ยวของเราติดตามตัวผู้ที่ได้รับผลกระทบกลับมาได้หมด ซึ่งเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่ามันเป็นลักษณะของการหลอกไปทำงาน ทั้งหมดเลย ประเทศไทยเราเนี่ยกลายเป็นทางผ่านไปแต่กรณีถ้าจะมาเที่ยวเราก็ยังไม่พบว่ามีใครที่มาเที่ยวแล้วโดนหลอกครับ
เราพยายามเน้นก่อนตรุษจีนที่จะถึงเนี้ยนะครับโดยการประสานไปยังสถานทูตจีนด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีการพูดคุยกับทางสถานทูตมาโดยตลอดเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าแต่ละเคสที่ผ่านมาแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวเองได้มีการติดตามตัวของผู้ที่ มีผลกระทบหลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะครับเป็นการหลอกมาทำงานซึ่งประเทศไทยเป็นทางผ่านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเคสของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยแล้วถูกหลอกหรือว่าถูกจับตัวนะครับมาเนี่ยมาในเคสของการถูกหลอกมาทำงานทั้งสิ้นครับ
เอ๊ะแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนที่มันมีข่าวที่นักท่องเที่ยวจีนที่บอกลงสุวรรณภูมิแล้วจะขึ้นเชียงใหม่จำได้ไหม
อ่าอ่า
แล้วไปโผล่ตากอ่ะ แต่ว่าบริเวณชายแดนแล้วบังเอิญโชคดีที่ตำรวจมาเจอทันเนี่ยแต่อันนั้นก็ต้องพูดกันตรงๆนะก็ยังไม่ได้รายละเอียด
อืม ยังยังแปลกๆอยู่
และเขาก็ไม่ได้ให้การอะไรเพิ่มแต่มันมีข่าวออกมาเบื้องต้นแบบนี้ไง
อ่า อ่าแต่ท่านยืนยันว่าเท่าที่รับรายงานไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พยายามให้ความเชื่อมั่นส่วนเรื่องการซีลชายแดนเนี่ยที่มีการหลอกลวงและพยายามจะพาข้ามไปฝั่งชายแดนเนี่ยท่านสรวงศ์ก็บอกนายกก็เน้นย้ำแล้วก็สั่งการเข้มงวดกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผบทบนะครับพยายามที่จะดูแลพื้นที่ด่านช่องทางธรรมชาติการเข้าออกโดยเฉพาะแถวจังหวัดตาก
อืมอืม ครับ
ทีนี้มีจังหวะหนึ่งฮะนักข่าวถามว่า เนี่ยฝ่ายค้านก็สะท้อนกลับมาเหมือนกันนะคุณสรวงศ์ว่าที่บอกว่าไทยเราต้องการจะเป็นฮับอาเซียนใช่ไหมแต่สุดท้ายเรากลายเป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติไปเสียแล้วเนี่ยนะฮะ คุณสรวงศ์ก็โต้กลับว่าก็เป็นเรื่องปกติฮะก็ตนพูดคำเดิมก็คือเอาที่สบายใจก็แล้วกัน นะสิ่งต่างๆที่พูดออกมาก็คือผลกระทบของประเทศชาติหากตัดเรื่องมุมมองทางการเมืองออกไปเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนควรให้ความร่วมมือในการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศให้มีความเชื่อมั่น
เป็นเป็นเรื่องปกติครับผมก็พูดคำเดิมครับเอาเอาที่สบายใจเลยครับสิ่งต่างๆที่ที่พูดออกมาคือผลกระทบของประเทศชาติทั้งนั้นนะครับผมผมมองว่าถ้าเราตัดเรื่องของอ่ามุมมองทางการเมืองออกไปเนี่ยทุกคนโดยเฉพาะยิ่งสื่อมวลชนก็ดีอ่า คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลก็ดีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในเรื่องของอ่าการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศให้มีความเชื่อมั่นเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนควรจะให้ความร่วมมือครับ